กรมการค้าภายในจับมือไปรษณีย์ไทยแจกกล่องและตะกร้าผลไม้รวม สองแสนสามหมื่นแปดพัน ชิ้น พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ หวังช่วยเกษตรกรกระจายผลไม้กว่า สามพัน ตัน ลดต้นทุนและแก้ปัญหาผลไม้ค้างด่าน พร้อมจัดงาน Thai Fruit Festival สองพันยี่สิบห้า กระตุ้นบริโภคผลไม้ไทย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับโครงการความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการความร่วมมือในการที่ร่วมมือกันในการส่งนะครับ มอบกล่องไปรษณีย์นะครับไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆทั่วประเทศนะครับ ให้แก่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ต้องการจะส่งไปรษณีย์ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับ ไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับปีนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราขยับตัวเลขของกล่องที่เราจะมาช่วยนะครับ ให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะครับถึง สองแสนสี่หมื่น กล่องนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะกระจายนะครับผลผลิตของผลไม้นะครับ โดยใช้กล่องไปรษณีย์นะครับ โดยที่ต่อไปนี้ท่านที่นิยมไลฟ์สดนะครับ ขายของขายสินค้านะครับ สามารถที่จะ ไลฟ์เสร็จปุ๊บเอากล่องไปรษณีย์ของเรานะครับแพ็คนะครับ ซึ่งเรามีทั้งกล่องนะครับ ขนาดบรรจุ สิบ กิโลกรัมนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กล่องนะครับ แล้วก็ที่เป็นตะกร้านะครับสำหรับสินค้าบางประเภท ผลไม้บางประเภทนะครับ เหมาะกับการใส่ตะกร้า ก็มีเตรียมตะกร้าไว้ให้อีกถึง ห้าหมื่น กล่องนะครับ ท่านเอา กล่องเหล่านี้หรือตะกร้าไปที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ส่งทั่วประเทศฟรีนะครับ นี่เป็นความร่วมมือของสองพันธมิตรนะครับ ก็คือกรมการค้าภายใน แล้วก็ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็จะต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่เรามีผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากผลผลิตปกติเนี่ยถึงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับ แต่ก็จาก สถานการณ์การปิดด่านนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะครับในการที่ช่วยดึงเอาผลผลิตนะครับจากแหล่งผลิตในเขตภาคตะวันออก ซึ่งขณะนี้ก็จะมีเยอะมากก็คือในเรื่องของมังคุดนะครับกับเงาะนะครับเป็นสำคัญเอามากระจายผ่านพันธมิตรในช่องทางต่างๆ และ อีกหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญร่วมงานกับเรามาตลอดก็คือทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับฉะนั้นที่เป็นกังวลว่าผลไม้จะติดหรือตกค้างอยู่ในเขตชายแดนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยกันส่งผลไม้ไปยังทั่วประเทศนะครับและก็เป็นการรองรับนะครับในเรื่องของผลไม้ภาคใต้ที่กำลังจะออกมารวมถึงในเขตภาคเหนือก็คือจะมีเรื่องของลำไยนะครับเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับในช่วงต่อไปนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุดเงาะนะครับในภาคใต้ก็ดีลำไยในเขตภาคเหนือก็ดีนะครับแล้วก็ลองกองนะครับในเขตภาคตะวันออกที่กำลังจะออกมานะครับรวมถึงตัวอื่นๆนะครับรวมถึงส้มและก็ตัวอื่นๆนะครับตลอดหนึ่งปีต่อไปนี้นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับเพื่อขอรับกล่องได้นะครับโดยที่เราจะมีการจัดส่งเป็นล็อตๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องติดต่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดนะครับสำนักงานพาณิชย์ก็จะจัดจัดส่งไปให้ท่านเอากล่องใส่ผลไม้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับขอเป็นผลไม้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาตัวอื่นมาใส่นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนเอา
ค่ะ
ทัพพีกระทงกระทะใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอขอความร่วมมือด้วยเพราะงานนี้เราต้องการจะช่วยเหลือนะครับเรื่องของผลไม้เกษตรกรผู้ผลิตนะครับวันนี้ทาง กรมการค้าภายในนะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อไม่รอเขมรแล้วครับขอบคุณครับ
ก็เรียนว่าไปรษณีย์ไทยนะคะก็ทำงานใกล้ชิดร่วมกันกับทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดนะคะเราทำงานใกล้ชิดกันในแง่ที่ว่าเราช่วยทำกล่องผลไม้นะคะซึ่งมีเป็นกล่องที่มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ในการขนส่งผลไม้จริงๆเพราะว่ากล่องนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกน้องๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากล่องนี้มีรูนะคะรูนี้ก็เป็นรูระบายอากาศแล้วรูนี้ก็จะแล้วก็ตัวกล่องเองเนี่ยก็จะรองรับการกระแทกนะคะระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมอย่างยิ่งที่เรา เราเราเราทำกล่องนะคะเรียบร้อยแล้วที่พร้อมจะส่งภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยจัดส่งแล้วก็กระจายผลไม้เนี่ยด้วยวิธีการบริการ อี เอ็ม เอส นะคะซึ่งเป็นบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษเพราะว่าเราอยากจะย่นย่นระยะเวลาให้ผลไม้ที่ถึงมือผู้รับเนี่ยส่งตรงจากสวนเนี่ยมีความสดใหม่นะคะแล้วก็ถึงมือผู้รับเนี่ยแล้วก็รับประทานได้อย่างเหมือนกับว่ามาจากสวนรับประทานจากสวนจริงๆนะคะอันนั้นก็เป็นความพร้อมของเราประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะเพื่อที่เราจะ ประสานงานกันเพื่อให้มีการกระจายกล่องผลไม้เนี่ยแล้วก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะให้พี่น้องเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆนะคะประการที่สามก็คือว่าเรามีการอบรมบุรุษไปรษณีย์ของเราพี่ไพรนะคะ <laughs> ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตาแฉลบประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะเอ่อเป็นคนที่แนะนำแล้วก็ให้บริการนะคะที่ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็บอกกันว่าเราจะรับกล่องได้ที่ไหนจะส่งยังไงหรืออะไร ในอีกทางหนึ่งก็คือว่า เอ่อการส่งของเนี่ยนะคะสามารถส่งได้ทั้งที่ทำการไปรษณีย์และในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะไปรับณสวนแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากได้ของของเกษตรกรเจ้าของสวนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เป็นแปลงใหญ่ที่มีเอ่อปริมาณของผลไม้เยอะๆนะคะและประการสุดท้ายก็คือว่าในการส่งด้วยบริการ อี เอ็ม เอส เนี่ยมันก็จะสามารถติดตามตรวจสอบนะคะก็คือมีระบบ track and trace ที่จะติดตามว่าตอนนี้กล่องผลไม้เนี่ยถึงที่ไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปรษณีย์ไทยโดยพันธกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเราส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเกษตรกรชาวสวนนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับกรมการค้าภายในที่ให้เราได้ทำงานร่วมกันนะคะตลอดมานะคะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับไปรษณีย์ไทยนะคะเลือกใช้บริการฝากส่งกล่องกับไปรษณีย์ไทยและในท้ายที่สุดก็คือต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะที่เปิดใจนะคะรับ ผลไม้จากสวนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะคะเอ่อเป็นการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลไม้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะก็อย่างที่ท่านอธิบดีบอกก็คือว่าผลไม้ภาคตะวันออกหมดแล้วตอนนี้กำลังกระจายไปที่ภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือในการที่เราทำเส้นทางขนส่งเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะรองรับผลไม้ในฤดูกาลนี้ซึ่งมีหลายอย่างก็จะเรียนเพิ่มเติมอีกนิดว่าเอ่อกล่องที่เราทำเนี่ยนะคะสำหรับผลไม้เปลือกแข็งนะคะถ้ากล่องกระดาษที่เห็นนั้นก็คือว่าใส่ทุเรียนใส่มังคุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตะกร้าก็จะใช้สำหรับผลไม้เปลือกบางอย่างเช่น
ลำไย
ลำไยอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ที่ที่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวภาคเหนือตอนนี้ก็กำลังออกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกรมการค้าภายในที่ให้ไปรษณีย์ไทยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โครงการกล่องผลไม้
ครับ
ดี ไอ ที ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ดีโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าก็ดีหรือช่องทางต่างๆเพื่อมาให้กำลังใจแล้วก็เห็นถึงความพร้อมเพรียงของคนไทยนะครับที่อยากจะช่วยสนับสนุนนะครับเกษตรกรไทยผลไม้ไทยนะครับ
ค่ะ
คนไทยครับ ตั้งใจผลิตแล้วเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมก็เราปลูกด้วยใจครับแล้วก็คนไทยช่วยกินด้วยความรักนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ
ใช่ ค่ะ
มีส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยอยากให้ไปส่งไปขายที่อีสานส่งไปที่ ต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับแต่ก็ ก็ต้องเรียนว่าแต่ละ ที่แต่ละจุดเนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในเรื่องของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในการเชื่อมโยงเอาไปลงห้างท้องถิ่นต่างๆนะครับก็มีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสหรือว่าทางโกโฮเซลนะครับก็ร่วมมือกับเรานะครับก็มีการดูดซับออกไปไม่ต่ำกว่า สองพัน ตันแล้วหรือว่าสองล้านกิโลนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนไทยเรานะครับถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ยทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอขออนุญาตท่านอธิบดีเติมอีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดผลไม้ของสวนไหนนะคะอยากจะขายผ่านช่องทางไปรษณีย์นะคะเรายินดีอย่างยิ่งเพราะเรามี Thailand Postmart นะคะที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะลองเข้าไปเอ่อดูได้ในนั้นในขณะเดียวกันในที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆนะคะเราจะมี corner ที่เป็น Thailand Postmart เช่นกันนะคะที่จะขายของสำหรับเอ่อตัวท็อปทั่วไทยส่งได้ถึงมือซึ่งรวมถึงผลไม้ด้วยนะคะก็ฝาก Thailand Postmart ไว้กับน้องๆนักข่าวด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้นะครับเราได้วางแผนนะครับว่า เนื่องจากว่าผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการเปิดตัวผลไม้ภาคใต้นะครับซึ่งจะมีผลไม้ท้องถิ่นอีกหลายตัวนะครับจำปาดะเอยสับปะรดของภูเก็ตเอยอะไรต่างๆนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎานี้นะครับเพื่อจะรองรับเป็นการเปิดตัวผลไม้ของภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะมีลำไยเป็นหลักนะครับเราก็จะเอามานะครับจัดงานให้กับคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้มีโอกาสลิ้มลองของดีของเด็ดนะครับซึ่งผลไม้เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะสดจะมาในรูปแบบของที่เอามาปรุงเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ขอให้ติดตามข่าวสารจาก กรมการค้าภายในนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขหนึ่งห้าหกเก้าครับขอบพระคุณครับไม่มีครับก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับผลไม้ยังไงก็ต้องออกถึงเวลาก็ต้องสุกคนไทยก็ต้องช่วยกันกินนะครับผมถึงบอกแล้วไงครับว่าเราไปต่อไม่ง้อเขมรแล้วครับขอบคุณครับ